ละครปล้นลอยฟ้าคืนนี้บู๊มันสนั่นจอค่ะ เมื่อสกายเรเดอร์โจรกรรมเพชรรัศมีจันทร์ไปแล้ว แก๊งคนร้ายที่อยากครอบครองก็ตามหาตัวสกายเรเดอร์กันให้ควัก คืนนี้ละค่ะ เขาจะนัดทั้ง 3 แก๊งมาเจอกัน ความมันเกิดขึ้นแน่นอน ฟิล์ม กรรญกฤตออกโรงลุยเดี่ยวบนดาดฟ้า มาถึงก็เจอสาวมิ้นท์ บารมิตากำลังรับศึกหนัก บู๊ลุยหลายท่วงท่าท่ามกลางอากาศร้อนจัด ฉากบู๊ฟิล์มและมิ้นไม่มีปัญหาแต่เสื้อผ้านี่สิคะยิ่งใส่ยิ่งร้อน
อากาศก็ดี
ดีไหม
ดีปะดีดีอยู่
เหมือนอยู่ทะเลทรายเบาๆหนูใส่สูทใช่ไหมก็ร้อนแล้วแต่คนเนี้ย หนักกว่าเวลาพักอะไรเงี้ยฟิล์มก็ต้องแบบถอดซิปให้แบบลมเข้านิดนึง
ส่วนแก๊งโจรก็ไม่หวั่นความร้อนเลยสักนิด บู๊ยิงกันจนดาดฟ้าแทบแตก และเป็นฉากที่นักแสดงรวมตัวเยอะมาก จำพรรคพวกกันแทบไม่ได้ ยิงกันวุ่นวาย งานนี้มีพลาดนิดหน่อย แต่จิม เจจินตัยก็สู้ไม่ถอยค่ะ
ค่ะแล้ว โอเคไหมครับ ไม่ทันแล้วหญิงอ่ะหญิงอะไม่ทันแล้ว
พระเอกเขาทำปั่นป่วนเลยฮะทำให้เราเนี่ยแต่ละแก๊งต้องมาซัดกันเองนะฮะ
นี่เพียงแค่เสร็จ1/4ของเรื่อง ส่วนสี่ด้วย ยังไม่เปิดตัวอีกหลายแก๊งเลยค่ะ
ส่วนสี่อะพี่แน่ใจอะว่าส่วนสี่ ยิงกระห่ำแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับปล้นลอยฟ้านะครับผม
และฉากนี้แหละค่ะที่เพชรรัศมีจันทร์จะหายไปอีกครั้ง จะไปตกที่ไหนและตามหากันยังไง รอชมในปล้นลอยฟ้าคืนนี้ค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.